มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะที่อยากจะมาทำภารกิจหน้าที่ของการเป็นนักสะกดจิตสมดุลพลังงานที่ ซี เอ็ม ยู แอล นะคะ อาจารย์ทีน่าแล้วก็อาจารย์เกรซนะคะกำลังเปิดหลักสูตรให้กับรุ่นที่สามนะคะ อยากที่จะมาเป็นนักสะกดจิตเป็น Hypnotherapist เป็นหลักสูตรของ ซี เอ็ม ยู แอล Quantum Healing Hypnosis Practitioner in Thailand ค่ะ หลักสูตรการเรียนนะคะ เราเรียนทั้งหมด หก เดือนพร้อมให้ใบประกาศ เราสอนอย่างเข้มข้นมากๆ เน้นการปฏิบัติในภาคของการปฏิบัติจริง ลงมือทำจริงหนึ่งนะ คุณจะได้เรียนนะคะวิชาของการ channeling การ connect นะ เข้าสู่โลกภายในของตัวคุณเอง เข้าไปสัมผัสถึงพลังงานภายใน connect กับ higher self ของเรา แล้วก็เริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการบำบัด เพื่อเปลี่ยน transform นะคะ การสะกดจิตให้กับผู้คน ยกระดับจากมิติที่สามเข้าสู่มิติที่ห้า ทุกครั้งที่คุณสะกดจิตผู้คน